หากสำคัญพร้อมนำเข้าสำนวนโฆษกอัยการสูงสุดเผยพร้อมร่วมตรวจวัตถุพยานคดีแตงโมวันที่ 30 พฤษภาคม นายอิทธิพล แก้วทิพย์ อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด กล่าวกรณี กมธ.สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา ได้วัตถุพยานจากในคดีการเสียชีวิตของแตงโม และอาจจะมีการเชิญพนักงานอัยการมาดู หรืออาจส่งไปที่อัยการ ว่าหากกมธ.มีหนังสือขอให้อัยการไปร่วมตรวจสอบอัยการจะดูว่าพยานหลักฐานดังกล่าวมีความสำคัญเกี่ยวข้องโดยตรงในประเด็นของคดีหรือไม่ น่าเชื่อถือมีน้ำหนักหรือไม่ นายอิทธิพลกล่าวต่อว่าการจะนำพยานหลักฐานชิ้นนี้เข้ามาในสำนวนก็ไม่ต่างจากการทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรม เมื่ออัยการสนใจก็เข้าไปดู เมื่อดูแล้วถ้าสนใจอีกก็จะให้เข้ามาในสำนวนเป็นพยานหลักฐาน โดยอัยการอาจจะสั่งให้พนักงานสอบสวนไปทำการสอบสวน โดยสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติม เพราะพยานแต่ละชิ้นจะเข้ามาในสำนวนได้ต้องผ่านการสอบสวนโดยชอบของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเสียก่อน ถ้ามีหนังสือเชิญมาก็ส่งมาได้ เคยมีเหมือนกันในคดีอื่น เมื่ออัยการดูแล้วก็จะดูอย่างละเอียด โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดระบุ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ